ทางตรงทางไกล
สวัสดีครับ ตอนนี้ กำลัง ไปเขื่อนกระเสียวนะครับ เพิ่งออกจากบ้านกันนะฮะ วันนี้ก็มีเฟอร์โชเฟอร์ขับรถได้ขึ้นนะครับ
เดี๋ยววันนี้จัดให้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เรื่อง
ตอนนี้เพิ่งออกจาก ตัวเมืองสระบุรีนะครับ ปลายทาง เขื่อนกระเสียวครับผม รอติดตามนะฮะ
ตรงไหม ตรงไหมฮะ
ใช่ชะลอรถมา ซ้ายขวา รอติดตามนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถึงปั๊ม แวะซื้ออ่า เสบียงเนาะ ก็มี ของกินครับ เครื่องเครื่องบำรุงร่างกาย ตอนนี้กินข้าวกันอยู่นะครับ เป็นไงครับ
หิวครับ
ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มอ่าเขาเรียกว่า พวกผมก็ไม่รู้จัก เรียกปั๊มอะไรแต่ตอนนี้อยู่เซเว่นครับแวะเซเว่น ซื้อของกัน อีกประมาณเก้าสิบโลครับ ก็จะถึง เขื่อนกระเสียวตอนนี้เวลาประมาณสัก ตีสามกว่าเนาะเดี๋ยวก็แวะตลาดอีกรอบหนึ่งหาซื้อกับข้าว แล้วก็เข้าแพเลย ถึงแพน่าจะตีไปสัก ไม่เกินหกโมงเช้า นะครับ ติดตามชมกันนะครับผม ไม่หลับไม่นอนฮะวันนี้ เดินทางกัน
ดีดครับดีด
โหตาแดงก่ำกันหมดแล้ว ง่วงจัด ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้ขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ ออกจากปั๊มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเข้าเขื่อนกระเสียวเลยครับ
อืม
แวะปั๊มกินข้าว ตอนนี้อยู่เส้นเข้าสุพรรณนะครับ ตีสามครึ่งนะฮะ ตอนนี้พา โนเอสมากินกาแฟนะครับ ร้องงอแง หิวกาแฟ หิวขนม ตอนนี้อยู่ตลาดก็เรียกว่าตลาด อะไรนะ ตลาดแล้ว ตรงอ่าอำเภอ ด่านช้างนะครับผม นี่นะครับ มากินกาแฟกัน เรานั่งกินกาแฟกันนะครับ ของกินเพียบ ดูนะฮะ นี่นะครับ เท่าไหร่ครับผม
สามสิบสอง
นี่นะครับกับข้าว
ต่อแล้ว
พวงมาลัยครับ โอ้โห วันนี้ ขอบคุณครับ
เก็บนี่นะครับ
เก็บไปเลย นี่นะครับตอนนี้ เราแวะตลาดกัน ก็ได้กับข้าวมานะครับ ได้กาแฟ มายืนกินกาแฟกันที่หน้ารถนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ตลาดอำเภอด่านช้างนะครับ เติมพลังก่อนกินข้าวไปแล้วรอบนึงที่ปั๊ม กินกาแฟนะครับผม นี่นะครับตอนนี้จอดอ่า ไปกินกาแฟกันอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ตลาด ตรงวงเวียนนะครับ นี่ฮะกินกาแฟครับผม ไม่ได้นอนกันเลยครับ ดีด ทักทายหน่อย
สวัสดีครับ ดีครับ
ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยตื่นแล้วมาเลยครับ
ผมขึ้นรถมากะว่าจะนอนกลับไม่ได้นอน น้ำตาจะไหล จึงคุณน่าจะขับไม่ได้ให้ผมขับ แต่ไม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 ่เป็นไรครับไม่ใช่รถผมเหยียบแหลกครับ
ตอนนี้ถึงแพแล้วนะครับ ขนของขึ้นโป๊ะมันจะเป็นโป๊ะนะครับผมแพ แพลุงใหญ่จะเป็นโป๊ะแล้วก็ เราต้องลากโป๊ะเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีเชือกให้นะครับ นี่นะ เราก็ลากโป๊ะเข้าไป ติดตามชมกันนะครับเพิ่งถึงนะฮะเดี๋ยวถึงแพแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ที่แพแล้วนะฮะแพลุงใหญ่นะครับ วันนี้ก็ ใช้เหยื่อของ เหยื่อวิหาฟิชชิ่งนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ อากาศดีครับผมวันนี้ เหมือนจะมีฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ก็มาตกกันสองคนครับ สี่คันนะฮะ นี่นะครับเป็นคันสปาร์ตันนะครับ เวทแปดสิบห้านะครับ ชุดที่ตกก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ เน้นเป็นตะกร้อวิ่งนะครับปลานิล นี่นะฮะ ตะกร้อวิ่งนะครับ
อยากวิ่งจังเลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ติดตามชมกันนะครับ เพราะว่ากำลัง ผสมเหยื่อมัดเบ็ด เดี๋ยว มีผลงานยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ขออนุญาตตีเบ็ดก่อนครับ
อยากวิ่งจังเลย
แพลุงใหญ่นะครับผมเขื่อนกระเสียว จะใหญ่สมชื่อไหม รอติดตามกันนะครับ
โอ้ เยอะอยู่แต่ว่า
ตอนนี้ลงเบ็ดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดแปดคันนะครับ สองคนคนละสี่คัน ตอนเช้าอากาศเหมือนฝนจะตกครับ ตอนนี้ก็ อากาศดี เราถามเซียนเอสหน่อย เป็นยังไงครับ ไม่ต้องอายครับผม เป็น
ยังไม่พร้อมดี
ได้กี่ตัวแล้วครับ มีตอดบ้างยัง
จัดไปแล้วหนึ่งตัวครับ
ของใครครับ
อ๋อของหัวหน้าเผาหัวหน้าเผา ให้ไปก่อนเลยหัวหน้าเผา
คำว่าเทพยังไงก็คือเทพครับ
ปลาตะเพียนไซโลครับ
รอชมกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ เพิ่งลงไปไม้แรก ตั้งแต่ เจ็ดโมงตรงครับ ไม้แรกๆก็จะเปลี่ยนเหยื่อบ่อยหน่อย เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยว ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เอาแล้วนะครับ เป็นปลานิลหรือเปล่าครับต้องติดตามดูครับ อืมหลุดไปแล้ว อ๋อปลาตะเพียนครับผม ขอชมหนะครับ
สุดยอดจริงๆ
อื้อหือ
ใหญ่มาก
ระวังมือนะครับ ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ยังเงียบอยู่ จะสิบโมงแล้วครับ ยังเงียบอยู่เลย มีแต่ปลาตะเพียน เดี๋ยวได้ตัวไงเดี๋ยวถ่ายดูให้ดูนะครับปลานิล ตอนนี้เรามาหาตามหาปลานิลกันครับ บ่ายสองแล้วนะครับ ตามหานางฟ้ายังไม่เจอนะครับ แพลุงใหญ่ ได้นางฟ้าไปตัวเดียว นอกนั้นจะเป็นปลาตะเพียน นี่ครับสองคนกับน้องนะฮะคนละสี่คัน ยังเงียบๆนะครับ เดี๋ยวมีผลงานยังไงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม อากาศก็ มันฝนจะตกครับ แต่ก็ขออย่าให้ตก นี่ครับ นี่ครับ รอติดตามกันนะครับผม ถ้ามีผลงานยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ฝนมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้ว แพลุงใหญ่นะครับ แพหนึ่ง ตกแรงด้วยครับตอนนี้ นี่ครับ ขาวไปหมดนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย หลังฝนตกนะครับ หลังฝนหยุดมาลุ้นกันว่า จะได้ตัวเปล่า พอฝนตกนี่เงียบเลยครับ ครับผม ติดตามชมนะครับ ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆครับ เราจะต้องตักนะครับ ตัวนี้ ใหญ่นะครับ ทางไหนครับ ทางไหน ตรงกลางเลย ฮะ พอแล้ว <laughs> นี่นะครับ ไม่ต้องตักนะครับตัวนี้ ยกเลยครับ ตะเพียน ตะเพียนใหญ่นะครับ มานไหมครับ มานอยู่นะฮะ ที่แรกว่าจะตักนะครับ ไม่ต้องตัก
สวย
ตักไหมครับ วิ่งซะสับตีนแตกเลย <laughs> ไม่ไม่ฉับด้วยนะครับ ยื่นให้ผม ผม <laughs> อ่า วัดด้วยก็ต้องก็ต้องเก็บปลาด้วยครับ มาเรื่อยๆนะครับปลาตะเพียนนะครับ ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับผม เอาแล้วนะครับ ก่อนกลับนะครับ ตักไหมครับ ติดแน่ๆติดมาครับทางนี้ครับ ติดคันนี้ครับ ตักไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ยกเบ็ดขึ้นมา
ปลานิลวันนี้ตัวที่สองนะครับ หายากจริงๆเขื่อนกระเสียว ทั้งวันครับได้แต่ตะเพียนได้ได้ปลานิลสองตัวครับ ประมาณเจ็ดแปดขีด ครับผม ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะครับผม กำลังจะกลับแล้วครับ ชุดนี้ชุดสุดท้ายก็คงเก็บกันแล้วครับ เราถาม
รถไหมดิ
เป็นไงครับวันนี้
รถได้ไหมวะ
เป็นยังไง
เอาไหมเลย
<coughs> เป็นยังไง <coughs> เป็นไงครับ
ครับผม วันนี้ถามเป็นไงครับ โอเคเลยครับวันนี้
ประสบประสบ ผลสำเร็จไหมครับ
แต่ ที่อยากได้คือ ปลานิล มาเล่นปลานิลแต่กลับไม่ได้
เดี๋ยวพาชมนะครับผม
ปลาตะเพียนทั้งนั้นที่ได้
ว่าได้ปะ <coughs> พาชมครับได้ปลาอะไรมั่ง
ปลานิลก็เลยได้แค่สอง สองตัว
นี่นะครับ ยกให้ดูนะครับผม
ที่จะให้ดู
ยกยกเลยยกเลยยกยก
อันนี้นะครับ แค่นี้
วันนี้ครับผม
ประมาณยี่สิบ
ปลานิลไม่เข้าครับเข้าแต่ปลาตะเพียน
ประมาณยี่สิบตัว ปลาตะเพียนตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่สองตัวครับ
วันนี้ ก็คงขอลาไปแค่นี้นะครับ ทีมงานมดกินปลา ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ <coughs> ทีมงาน มดกินปลาด้วยนะครับ ขออภัยครับผมพอดีไอครับ
ครับสวัสดีครับ ดูดิ